กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์ม กะมาอยู่ที่ บ้าน โนนนางามนะครับผม อยู่ที่ ตำบลตอนนินตำบลดอนตานินนะครับผมอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม มื้อนี้ก็จะพามาเปิดราคางัวนะครับผมลูกผสมบราห์มันนะครับ ลักษณะเป็นบราห์มันนะครับ ลักษณะเนื้อหนังเหลี่ยมโตทรงงามครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับเป็นงัวโบดเข้มเลยนะครับพี่น้องครับ เวลาหันหน้ามานี่ดูลูกแล้ว หนูหันหน้ามานี่ลูกแล้วเดี๋ยวให้เขาเรียกเกลืออะไรแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะใบหูงาม เป็นลักษณะหน้าบราห์มันตัวเมียที่งามครับผม นี่ ผมมักเลยครับว่าลักษณะหน้าแบบนี้ครับผม แบบนี้นะครับพี่น้อง ลักษณะกระดูกดีนะครับพี่น้องกระดูกดี บั้นท้ายเนื้อบั้นท้ายนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับผมนมก็เริ่มมาแล้วนะพี่น้อง ฐานนมเริ่มมีแล้วนะครับผม เพิ่นผสมโตเพิ่นผสมทับจริงโตนะครับทับบราห์มันแดงไว้นะครับพี่น้องครับ หนูไปหนูเดินไปนู่นไป หนูเดินไปนู่น ยานมันตีไปพี่น้องไป ไปขอดูบั้นท้ายหน่อยเด้อ นี่ครับพี่น้องบั้นท้ายเขาครับ โอ้หางครับ
ตัวนี้7 เดือน
ตัวไหน7 เดือน ตัวนี้เท่าไหร่ก็5-6 เดือนดิ
น่าจะ
ประมาณนั้นเนาะ
ท้องไล่ๆกัน
แต่ตรวจท้องแล้วนะครับผม ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมรับประกันท้องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้
หมอมาซาตรงนี้
ทับ เอาหมอมาซาแล้วเนาะ เอาหมอมาซาแล้วครับผม ตัวนี้ลักษณะเหลี่ยมโตงามนะครับพี่น้องกระทูแข้งกระทูขางาม เนื้อท้ายบั้นท้ายมีความ ย่อยของกล้ามเนื้อที่ดีมากนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ลักษณะลำตัวยาวนะครับชีดกระชับโอเคนะครับ ฐานนมก็เริ่มลงแล้วพี่น้องเบิ่งครับ ฐานนมเริ่มลงแล้วพี่น้อง ตัวนี้เสียอย่างเดียวนะครับก็คือว่าตะหนอกบ่ตั้งตรงนะครับผม ถ้าตะหนอก ตั้งตรงใหญ่ๆขึ้นมานี่เบิ่งงามกว่านี้หลายเลยครับพี่น้องครับก็เอาไปปรับแก้ให้รัวๆนะครับพี่น้องครับนี่ เห็นได้ว่าลำตัวยาวบั้นท้ายดีนะครับพี่น้อง งัวตัวนี้ลักษณะแข้งขาดีเบิดนะครับผม ไหล่หนาไหล่หยังก็โอเคอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้นี่ก็คือถ้าผู้ใดซื้อไปนี่ก็เอาไป แก้ตำแหน่งตะหนอกนะครับพี่น้องแก้ตะหนอกแล้วก็แก้เม็ดสีนะครับผมแต่เรื่องเม็ดสีนี่บ่น่ายากนะครับพี่น้องครับถ้างัวโบดเข้มมาจังซี่นะครับ แก้เรื่องเม็ดสีบ่น่ายากครับพี่น้องครับ เพราะว่าเนี่ยครับเบิ่งใบหูบดเข้มดำเลยครับใบหูเขา แก่เรื่องเม็ดสีปัญหายากครับเพราะว่าตัวนี้เบิ่งเราสมบูรณ์อ้วนตันดีมากครับพี่น้อง ความสูงอยู่ประมาณ145ถึง150ได้ครับพี่น้อง ความสูงเขานะครับผม ถ้าเกิดผู้ใดสนใจต้องการเบิ่งความสูง แบบละเอียดก็เดี๋ยวจะให้เบอร์โทร ติดต่อคนขายเลยนะครับพี่น้องครับตอนนี้เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้ทรงห่วงครับผม หนู จะสนผมครับ ถ่ายคลิปพอได้สะดวกนิดนึงนะพี่น้องมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดละไว้ที่ราคา ตัวนี้นะครับพี่น้องเปิดไว้ราคา115,000 115,000 115,000นะครับพี่น้องครับเปิดไว้ราคา115,000นะครับราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับ ต่อหลายก็ลดได้หลายนะครับพี่น้อง ราคานี่พูดคุยกันได้ครับพี่น้อง ต่อรองกันได้เอ้ย เป็นบ้าอย่ามาซ้นกันทั้งโลก นี่ครับพี่น้องเปิดราคาไป115,000นะครับผมราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับผมผู้ใดสนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทรได้ครับ
082
082
255
255
3902
3902นะครับ พี่เหลือนะครับผมโทรหาได้เลยนะครับ เปิดราคาไว้115,000นะครับผมลักษณะงัวนี่ถือว่าเป็นลักษณะบราห์มันงามในอุดมคติของผมตัวหนึ่งเลยนะครับผมแต่งัวตัวนี้นี่ต้องไปแก้เรื่องตะนอกนะครับแก้เรื่องตะนอกแล้วก็เรื่องเม็ดสีแล้วก็ หนังคอให้มันย่นกว่านี้นะครับพี่น้องแล้วจะลงโตแบบงามเลยนะครับงัวตัวนี้เพราะว่า บั้นท้ายเขากระทู้แข้งกระทู้ขา ความลึกของลำตัวความยาวของลำตัวแล้วก็เรื่องลักษณะใบหูกับใบหน้าโอเคเลยครับงัวตัวนี้ครับ ไปแก้เรื่องเม็ดสีกับตะหนอกครับพี่น้องแจ่มเลยครับ แต่ฐานนมลงแล้วพี่น้อง นมเริ่มลงแล้วครับ มีติ่งนมบ่เนี่ยน่ะ บ่มีติ่งนมนะครับผม สีเต่านะครับ เมืองบันไทยดีๆครับพี่น้อง หางก็งามครับผม ผู้ใดสนใจตัวนี้นะครับ115,000นะครับผมราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับต่อได้หลายอยู่นะครับต่อเอาครับผมพี่เหลือแล้วใจดีนะครับพี่น้องครับ ตัวแดงนี่ล่ะ ตัวแดงที่มันจะส้นผมนี่ล่ะท่าเด ข้อหามันจะส้นผมอ่ะเปิดมาเลย ขายมันเลยมันจะส้นนะ เฮ้ย หนู ผู้ใดสนใจก็โทรถามเอานะครับตัวจะส้นผมนี่มันไม่ได้อันให้นะครับผมเจมันอยากหยอกเขา เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเสียก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มัดงัวเพิ่นไว้ ราคาพอเพียงนะครับพี่น้องราคา เป็นราคาบ้านๆแล้วครับพี่น้องตัวนั้นผู้ใดสนใจก็ยังโทรถามนะครับแต่อันนี้มันเป็น หัวออกลักษณะงามๆนะครับพี่น้องครับ เป็นผสมบามันแดงไว้นะครับผม ตัวนี้หัวสาวเนาะนี่เนาะตัวหัวโล้น หัวสาวลูกแรกนะครับลูกแรกในท้องนะครับหัวสาว เบิ่งครับลักษณะใบงาใบหนางามๆครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็นหัวลูกสองมันทับยังไงเนี่ยตัวแดงเข้มนี่ อ๋อทับพอพันธุ์กัน ทับบามันได้กันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตัวแดงก็งามอยู่ครับผมผู้ใดสนใจก็จังโทรถามราคาเพื่อนเอานะครับผม ว่าตัวแดงมีเขาว่าใช่ครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวให้เบิ้งอีกตัวนึงครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นลักษณะคล้ายๆงัวเผือกนะครับพี่น้อง
จะตายแน่
ถ้าผู้ใดสนใจตัวนี้ก็จังโทรถามเพื่อนเอานะครับว่างัวเผือกราคาใดครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ถามมันทับยัง
เพิ่งผสมยังบ่ผ่านรอบ
ผสมตัวไหนไว้
ผสมตัวเมีย
อ๋อผสมบามันแดงไว้ด้านหลังไว้นี่นะครับนี่
สูง
ผสมบามันแดงด้านหลังไว้นะครับอีเผือกเนี่ยครับเพิ่งผสมไปนะครับผม เป็นงัวเผือกนะครับตาออกแดงๆนะพี่น้อง ตาแดงขนแดงนะครับ
เล็บแดง
น่าจะเล็บแดงนะครับน่าจะมีเสื้อเล่นะครับผม น่าจะเสื้อเล่เสื้อบามันเสื้อบีบนะครับผมแต่ลักษณะลำตัวนี่หนาปันบามันได้พี่น้อง หนังย่นนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ยังโทรถามเพื่อนนะครับตัวนี้ไม่ได้ถามราคาเพื่อน เดี๋ยวให้เบิ้งรับตัวนี้ครับผมทองได้ มันสนมาวะ
วง
ไปเอาไว้
จับเลย
ตี ตัวนี้นะครับผม
โอเค
ได้ปะใบผสมเห็นเราถือมาอยู่ฝ่ายแบบใบผสมกับหน้าเป็นวะนั่งเถอะมะ เอาเก็บได้เหรอ เดี๋ยวเราเบิ่งตัวงวไปก่อนนะครับพี่น้องครับ เพิ่นผสม KF68 ไว้นะครับผมเนาะแม่นวะ ผสม KF68 ไว้นะครับผมได้จักเดือนแล้วเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นกำลังเอาใบมาให้นะครับ ตัวนี้ก็นมลงแล้วพี่น้อง ฐานนมลงแล้ว ใบหูกับโบสนะครับพี่น้อง ใบหูกับโบสดีครับผม ความสูงน่าจะอยู่ประมาณ140ครับ
วันที่10กันยา
เดี๋ยวเบิ่งบันทายครับนี่บันทายเขาครับพี่น้อง อันนี้บันทายเขาหางจะลากพื้นนะครับผม ตัวนี้นี่ ทับตัวนี้พอตัวนี้ไว้นะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูไปKF 68นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งวันผสมกันครับพี่น้อง ผสมวันที่10กันยานะครับผม แม่น10กันยาบ่
ที่กันนะ
10กันยากำหนดคลอดไหนอะ
สุนะ
กำหนดคลอดมิถุนายนนะครับผม กำหนดคลอดมิถุนายนนะครับผม
ตัวนี้กับตัวท้องแล้วนะ พอตัวท้องแล้ว
6 เดือนนะครับผมได้6 เดือน
เจ็ดตัว
6 เดือน7 เดือนจะ7 เดือนแล้ว6 เดือนกว่า นะครับแม่นบ่นอนประมาณนั้น
7 เดือน
ประมาณ 6-7 เดือนนะครับพี่น้องครับไปไล่เบิ่งเอานะครับพี่น้อง10 กันยานะครับ2564วันที่ผสมนะครับ
<laughs> ไล่ไปแล้ว
ครับลักษณะลำตัวดีนะครับผมลำตัวยาวนะครับ เนื้อหนังกับพอใส่ได้เลยนะครับผมฉีดกระชับนะครับงวดตัวนี้นมๆแล้วนะครับ เพิ่นผสม KF68 ไว้ตัวนี้นะถือว่าแก้ได้ดีนะครับผมเพราะว่า แก้ในเรื่องกระดูกของแม่นะครับผม แม่กระดูก น้อยนิดนึงนะครับผมถ้าใส่ KF68 ไปรุ่นได้เลยครับผมกระดูกใหญ่แน่นอนครับผม แก้เรื่องตะหนอกกับกระดูกนี่โอเคเลยครับแม่งัวแม่นี่ครับ แม่นี่เปิดราคาไปเท่าไหร่
115,000
115,000นะครับแม่นี่เพิ่นเปิดราคาไว้115,000นะครับผู้ใดสนใจก็ โทรหาเพิ่นต่อรองกับเพิ่นได้นะครับที่เบอร์โทรใดครับ
082
082
255 255
255
3902
3902นะครับผมเบอร์โทรเพิ่นนะครับเบอร์โทรพี่เลื่อนนะครับผู้ใดสนใจก็โทรพูดคุยต่อรองกับเพิ่นได้นะครับงัวแม่นี่ หนูหันหน้ามานี่แล้วก็ เดียแก่เลียครับ ฉีดเขานมลงแล้วครับผมตัวนี้นมลงหลายกว่าตัวนั้นครับ อะไรแล้ว เกิดผู้ใดสนใจตัวนี้ครับเพิ่นเปิดไว้115,000ครับเบิ่งแผ่นหลังครับแผ่นหลังปีดีครับ ลักษณะดีครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมวันนี้ช่อง JGK จากวาฟาร์มก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวขอเบอร์ เจ้าของให้อีกเทื่อนึงครับเบอร์โทรได้ครับ
082
082
255
255
3902
3902นะครับผมเบอร์โทรไปเลยนะครับ โทรได้24 ชั่วโมงครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ